พี่ขอนะ
เฮ้ย ของหนูนะ Pippjellydrink เนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
พี่ขอนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวได้เจอดีแน่
พี่แชมป์คะน้องเปเป้มีแผนค่ะ
โดนแน่เขาฟ่าง นี่พี่แชมป์ซื้อ Pippjellydrink มาให้น้องเปิดเป้ยด้วยนะ
พี่แชมป์น่ารักจังแช่เย็นมาให้น้องเปเป้เราด้วย
ทำไมลูกๆถึงได้ชอบ Pippjellydrink กันจังเลยล่ะ
กลิ่นสตรอเบอรี่ชื่นใจ
ให้วุ้นมะพร้าวแน่นๆเต็มซองเคี้ยวเพลิน
เนี่ยผมเอาไปแช่ตู้เย็นทำเป็นไอติมมาให้แม่แล้วครับ
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยชื่นใจกินได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆด้วยอ่ะ
อะไรแบบนี้พี่ขอนะ
เดี๋ยวพี่ข้าวฟ่างถุงนี้น้องเปเป้กินจะหมดแล้วพี่ข้าวฟ่างเอาถุงใหม่ไปละกัน
ข้าวฟ่างก็นั่งกินตรงนี้เลยสิ
Pippjellydrink ของโปรด ใครใส่อะไรเข้าไปเนี่ย
ซองนั้นน่ะน้องเปเป้ใส่พริกป่นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ข้าวฟ่างไม่เห็นจำเป็นต้องแย่งน้องเลยลูกแม่ตาก็ซื้อแช่ตู้เย็นไว้ให้แล้วไง
หาซื้อง่ายในร้านค้าทั่วไปราคาก็น่ารัก
ขอบคุณครับแม่ตาเปเป้พี่ขอโทษนะเรามาแบ่งกันกินนะ
ได้เลยค่ะพี่ข้าวฟ่าง อร่อย
ใครอยากกิน Pippjellydrink เหมือนพวกเราบ้างครับ
คอมเมนต์มาจ้าแม่ตาให้